ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่พวกเรานั้นได้ห่างหายกันไปนานมาเยอะมากพอสมควรนะครับ ก็ ผมก็กลับมานะผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็คือ ที่ผมบอกไปในช่องว่าผมอ่ะจะลงคลิป1 เดือน ต่อ1คลิปนะครับ ก็คือนั่นแหละ โอเค ซึ่งวันนี้นะครับ เราก็จะพามา รีวิวชีวิตการอยู่หอพักของผมนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมได้กลายเป็นเด็กหอพักนะครับ ก็คือ ผมมาอยู่คนเดียวแล้วนะครับ ก็ไม่มีใครอยู่ด้วย คืออยู่ห้องคนเดียวนะครับ ก็
รู้สึกว่าผมเหงา เหงาที่ไม่มีใครเหมือนเพื่อน
แต่อยู่ได้นะครับ ก็คือต้องอยู่ให้ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับ เพราะว่าแม่ให้ผมอยู่ นะนี่ก็คือหอพักของผมเองนะนี่คือห้องผมก็จะประมาณนี้ ก็มันก็ยังไม่มีอะไรฮะก็ปกติมีตู้เย็นด้วยหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นเตียงที่ผมนอนอยู่ฮะก็คุมเตียงไว้ ทุกวันนี้ก็นอนเตียงนี้นะ เอาเตียงนี้นะเราก็จะมีเตียงหนึ่งเอาไว้สำหรับ คนที่มาอยู่กับผมด้วย ก็คือ อาจจะเป็นพ่อหรืออาจจะเป็นแม่ครับโอเคเดี๋ยว ผมก็จะมารีวิวแต่ละส่วนของห้องให้ดูนะครับผม ก็นี่นะครับก็จะเป็นที่วางรองเท้านะครับ แต่ อีกสักพักนึงก็จะหาชั้นมาวางนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้า หรือเป็นราวที่ตากเสื้อที่มันซักแล้วนะนี่ก็จะเป็น ไม้แขวนเสื้อ ก็เอางี้มันคือราวตากผ้าแหละ ส่วนตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะ ใหญ่มาก ลงทุนขนมาจากบ้านเก่านะฮะ นี่ ใหญ่ไหมล่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ปกติห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำ ไม่ได้สะอาดมากนะครับ ก็แอบสกปรกนิดนึง แต่ก็ใช้ได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของครับ ห้องนี้มีแอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะ ก็จะให้มาทั้งหมด2โต๊ะ แล้วก็ แถวนี้ก็จะเป็นมุมโต๊ะผมนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนของต่างๆของผมนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนกระเป๋าด้วย นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นชั้นวางหนังสือนะ มีตุ๊กตาของกิยูด้วยนะ ผมก็จะแยกชั้นนะ อันนี้เป็นชั้นหนังสือการ์ตูน อันนี้ชั้นสมุด และตรงนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือเรียนครับ ข้างล่างก็จะมีเป็นแบบหนังสือการ์ตูน เพราะว่าผมสะสมไว้เยอะมาก ก็คือเป็นคนที่สะสมการ์ตูนเยอะใช้ได้อะ เยอะมากครับทุกคนดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าใบงานของโรงเรียนผม ใบงานโรงเรียนผมเองครับ ก็อย่าไปยุ่งเลย เป็นเรื่องส่วนตัวนะ โอเค ห้องผมก็ไม่มีอะไรมากนะ อ้อลืม ตู้เสื้อผ้าครับทุกคน นี่ ตรงข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้านะ ตู้เสื้อผ้า เดี๋ยว แล้วก็ข้างนอกนะครับ ข้างนอกก็จะมีเป็นราวตากผ้า อีกครับ เพราะว่าผมมี2ราว อันนี้เอาไว้แบบสำหรับตากแห้งโดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องที่ แกะมาแล้ว แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไว้ตรงไหนก็เอาไว้ข้างนอกก่อน ก็จะมีกะละมังด้วย มีม็อบถูพื้นนะ มันก็จะเป็นวิวข้างนอกนะครับ ตอนนี้อยู่นครสวรรค์นะครับผม นี่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร มีราวตากผ้าที่มีคลิปอีผ้าด้วย ผมก็จะมีราวตากผ้าเป็นแบบเชือก ขึงไว้นะครับผม ก็ รีวิวห้องก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ชีวิตเด็กหอนะครับ เด็กหอก็คือ เด็กที่อาศัยอยู่ที่หอพักและอยู่ในการศึกษานะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ตอนนี้ ก็คือผมอยู่ห้องคนเดียวนะ ก็จะมีแม่ผมมาเยี่ยม แล้วก็พี่ก็จะมาเยี่ยมทุกวันเสาร์นะครับ ก็เหงาๆฮะก็ อยู่ได้นะ แต่สิ่งที่สำคัญกับของการอยู่หอเนี่ยคือ เรื่องการบริหารเวลาเองนะ ต้องทำอะไรเอง จัดการเวลาเองทุกอย่าง แล้วก็ต้องกำหนดเวลาเองว่าเราทำอะไร เช่น 2 ทุ่มคุณไปอาบน้ำ 1 ทุ่มคุณอ่านหนังสือ พอคุณอาบน้ำเสร็จคุณก็พัก หรือจะอ่านหนังสือคุณแล้วแต่คุณ แต่ คุณต้อง รู้จักมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีวินัยนะครับ แล้วก็ต้องมีคนตรงต่อเวลาด้วยนะฮะ ที่สำคัญของการอยู่หอเนี่ยก็คือคุณต้องมีความเข้มแข็งในการอยู่คนเดียวให้ได้ คือหอเขาอยู่คนเดียวนะ ตอนแรกแม่ผมจะให้รูมเมทมาอยู่ด้วยแต่ผมไม่เอาเพราะว่าห้องมันแคบคุณก็ดูดิ พื้นที่มันไม่ค่อยเยอะนะ โอเค ก็ ผมก็อยู่คนเดียวนะ ก็แอบเหงาบ้างนะ แต่ก็มีความสุขดีนะ เพราะว่า คนอยู่เยอะนะ ก็ไม่เหงาแล้ว แล้วก็ ผมมาอยู่ชั้นที่แบบเหนื่อยมาก ต้องขึ้นมา แล้วมันสูงไง ผมก็เหนื่อยนะครับ ก็ชีวิตเด็กหอก็จะประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไร ก็แค่ต้องมีความรับผิดชอบ มีวินัยบริหารเวลาเองนะ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ ของผมนะครับ ซึ่งมันอีกยาวเลยล่ะนะครับ ก็อย่าลืมรอคลิปใหม่นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย